ครับกราบนมัสการหลวงปู่อุทัยสัญญโต นะครับสถานปฏิบัติธรรมพลังพุทธคุณนะครับจังหวัดลพบุรี นะครับวันนี้หลวงปู่อุทัย ท่านเมตตานะครับ ได้ทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสก พระผงนะครับ ขุนช้างนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกรุ่นแรกนะครับในการจัดสร้างพระผง ขุนช้างนะครับ การนมัสการหลวงปู่อุทัยครับ
จะเจริญพร
ที่ไปที่มาในการจัดสร้างขุนช้างนะครับหลวงปู่ ขอขอทราบประวัติหน่อยครับหลวงปู่
ขุนช้างเนี่ย เป็น เศรษฐีคนหนึ่ง
ครับ
ที่สุพรรณ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็เราก็เอา ประวัติของขุนช้าง <coughs> อะไรต่ออะไรก็ดีหมดก็มาสร้าง แทน ตัวตัวแทน ของขุนช้าง แล้วก็ให้ สานุศิษย์บ้านใกล้บ้านไกล ได้ บูชากัน มวลสารไม่ต้องถาม มวลสาร เหลือจะกล่าว จ้ะ แบบเดียวกับ โยมหนูหนึ่งสร้าง
ครับ
มวลสารก็เยอะ
ครับ
นี่ก็มวลสารเยอะเหมือนกัน
ครับ
ในเมื่อ พุทธาภิเษกพอสมควรแล้วหลายวาระแล้วก็จะให้บูชากัน ก็ให้สานุศิษย์บ้านใกล้บ้านไกล คงจับจองกันบูชา แล้วก็ในเมื่อ หมด เดี๋ยวจะหาไม่ได้เพราะนี่เป็นรุ่นแรก นะ
ครับ
และรุ่นแรกของอาตมาด้วย
ครับ
นั่นนะ ก็ช่วยกันนะ บูชากัน คนละองค์สององค์
ครับ
นะ
ครับแล้วก็รายการรุ่นนี้นะครับจัดสร้างน้อยมากนะครับจัดสร้างน้อยมาก โดยได้คณะศิษย์นะครับได้ รวมพลังกันนะครับจัดสร้าง ถวายแด่หลวงปู่ไทยนะครับ มวลสารหลวงปู่ที่ท่านดำริแจ้งไปตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ มวลสารพุทธคุณมากมายนะครับนะเดี๋ยวจะชี้แจงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เนาะขุนช้างหลวงปู่ก็ ที่ท่านดำริบอกเนาะเป็นเศรษฐีเจ้าสัวนะครับใครบูชาไปเนี่ย ก็ ขอให้เป็นเจ้าสัวเหมือนขุนช้างนะครับเงินไหลมาเทมานะครับเงินไม่ขัดสนนะครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับครับสาธุสาธุครับครับหลวงปู่ขออนุญาต ให้พรนะครับขอพร เพื่อลูกศิษย์ลูกหาที่จะนำไปบูชาครับหลวงปู่
อ่ะพี่ว่า <coughs> ทานสีลิสนิจังบุตตาปจายิโนจัตตาโล ธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง สานุศิษย์บ้านใกล้บ้านไกลบูชารุ่นนี้ไปขอให้มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาคิดอะไรก็สมความตั้งใจปรารถนาขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังจ้ะ
สาธุ